สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พาพี่น้องมา วัดมหาธาตุครับ ล่าสุดครับพี่น้องมาเบิ่งกันว่านักท่องเที่ยวยังหลายคือเก่าบ่ อยู่อยุธยาครับนี่ วัดมหาธาตุเด้อครับพี่น้อง บรรยากาศก็คึกคักคือเก่าครับ นักท่องเที่ยวหลายครับ นี่เพิ่นก็สิมีร่มให้ยืมเด้อพี่น้องสันฮ้อน โอ้นักท่องเที่ยวก็หลายคือเก่าครับ โดยเฉพาะชาวจีนชาวยุโรปเด้อพี่น้อง โบราณสถานวัดมหาธาตุครับ สวยงามคือเก่าครับ มื้อนี้ผมมาบ่ตรงวันหยุดเด้อพี่น้อง แต่ว่านักท่องเที่ยวก็หลายอยู่ มาเรื่อยๆครับ พูนจุดไฮไลท์นักท่องเที่ยวเต็มอยู่ นี่ก็คือภาพบรรยากาศล่าสุดเด้อพี่น้องวันที่ยี่สิบสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ โอ้นี่คือจุดไฮไลท์เด้อพี่น้อง นักท่องเที่ยวหลายหลายอยู่นี่
Momento, momento, non pure tanto
นี่ครับ จุดไฮไลท์อยู่นี่ เศียรพระครับที่อยู่เงาโพ เป็นไฮไลท์เลย เศียรพระพุทธรูปในรากไม้ครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวเพิ่นมักหลายพี่น้อง พุ่น เพิ่นพากันมาถ่ายรูป เจ้าหน้าที่ก็สิคอยเบิ่งครับว่าให้ ถ่ายรูปแบบ ดีๆครับแสดงความเคารพครับ นี่ครับสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์โปรดสำรวมและให้ความเคารพต่อสถานที่นะครับ นี่พี่น้อง เศียรพระพุทธรูปในรากไม้ครับ ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์เลยที่นักท่องเที่ยวเพิ่นมัก เรียกได้ว่าเป็นจุดขายของวัด นี่เลยก็ได้ เศียรพระพุทธรูปหินทรายครับ เดี๋ยวพาเบิ่งด้านในพี่น้อง นี่เพิ่นเอิ้นพระวิหารหลวงครับ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของพระปราง ประธานลักษณะเป็นอาคารก่ออิฐถือปูนนะครับ เป็นพระวิหารหลวงเด้อพี่น้อง โอ้ นักท่องเที่ยวหลายเด้อพี่น้อง
哎，你要拍照？
あったお釈迦様のぶっちゃり大きさごメートルぐらい。あのガラスから作るもっと小さい、いろいろ小さい。その後大きさごメートルぐらいですね。今あったものはอยุธยาの国立博物館に展示してます。この博物館は私もよくお客さん案内したことがある。あの全部見られます。
ส่วนมากอันวันธรรมดาก็สิมีแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติครับพี่น้อง ก็เห็นแต่ซากปรักหักพังพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วก็เศร้าใจอยู่ ให้เราได้เห็นเมืองหลวงในอดีตครับ นี่มุมนี่งามงามพี่น้อง ค่าเข้าสิบบาทเด้อพี่น้องเด้อคนไทย เข้าชมสิบบาท พากันมาเที่ยวได้ครับ
香りだけね、見てるんですよ。で、石の板にまいずつ。これは半分壊れたね。にまい高さ同じ。向こうもちょっとで全部端箇所ね。先お寺と同じ最初のお寺ね。向こうもちょっとね。にまい。で、上屋根は全て島です。あれは大大大。
Vamos a mudar alquilando lo más largo de Tailandia. Exacto. Luego, mira lo mundo.
สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ก็ถือว่าผมมาอัปเดตล่าสุดนะครับ ก็ถือว่านักท่องเที่ยวก็หลายอยู่พี่น้องมาเรื่อยๆพุ่นเห็นบ่ทางเขามาเรื่อยๆครับ มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ